สนับสนุนโดย โซฟีซูเปอร์อัลต้าสลิม 0.1 วิตามินเม็ดฟูตราซันไลฟ์
กลับเข้าสู่รายการ Fight for Her เธอสั่งลุยครับยังอยู่กับคู่รักต่างวัยนะฮะคุณอ้อมกับคุณน้ำฝนนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นเขาเป็นคนสนุกตลกสร้างรอยยิ้มแบบนี้นะฮะ คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังเขากลับบ้านไปเนี่ย นอนร้องไห้ด้วยจริงเหรอ
จริงครับ
เพราะอะไรครับ
ก็ปัญหาเรื่อง หนี้สินด้วย เรื่อง ภาระต่างๆที่เรามีอยู่คือมันยังรุมเร้าอยู่
อืม ครับ
หลายทาง
เป็นหนี้เยอะไหมครับ
เป็นหนี้ก็ประมาณ200,000ประมาณ200,000
200,000 บาท
ค่ะ
เพราะอะไรอะครับ
เวลาหนูจะเก็บเงินก้อนได้สักทีเนี่ย รถจะพังแหละเพราะว่าอาชีพอย่างหนูอะมันจะต้องเดินทางทุกวันร้องเพลงรถจะต้องพัง
อืม ครับ อืม
รถพังเสร็จปุ๊บแล้วหนูเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ครับ
ใช่รถชนบ่อยมากเพราะว่าเดินทางตลอดเวลาหนูจะเก็บเงินได้เก็บเงินได้มันก็จะมีพวกเรื่องที่มันจะต้องมาขัดตลอดเนี้ยค่ะ
อืม อืม เหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ดีจะเข้ามาขัดตลอดจนทำให้เราเนี่ยก็ต้องมีหนี้สินเพราะว่าอาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
ไปทำรถ
ใช่
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเอามาหาเลี้ยงชีวิตเราได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะมันคือการหารายได้ให้กับครอบครัวใช่ไหม
ใช่
แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาครับไม่มีงานเลย
ค่ะ
คุณก็ได้บอกมาแล้วว่าคุณได้ไปทำ เปิดร้านขายขนมเบื้อง
ขนม ครับ
ค่ะ
ขายขนมถังแตก
ครับ
ค่ะ
ขายที่ไหนยังไงครับ
ขายอยู่ที่เมืองกาญค่ะ
อยู่แถวไหนดีกว่า
อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ
ครับผม
ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ในเมืองกาญเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อเหมือนไปเช่าสถานที่เขาอยู่เหรอครับ
ใช่ใช่
อยู่
อืม
บนฟุตบาทเลยครับ
อยู่บนฟุตบาท
กลางเต็นท์สีแดงๆ
อืม
จะมีผมสองคนยืนทำกันอยู่ขายตั้งแต่
ชื่อว่าร้านอะไร
ชื่อร้านน้ำฝนขนมเบื้องสโลแกนครับ
ฮะใส่ไส้โหดมันโกรธผัวค่ะ
เอ้ย ใส่ไส้โหดเหมือนโกรธผัว
ค่ะ
ครับผม
แสดงว่าร้านคุณเนี่ยทำขนมเบื้องจะใส่ไส้เยอะมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เยอะมาก
เป็น
คือเป็นจุดเด่นเลยค่ะ
ไส้อะไรบ้างอ่ะคุณขายไส้อะไรบ้างขนมเบื้อง
คือมันจะเป็นขนมเบื้องที่เป็นครีมเยอะๆอะค่ะ
ครับ
คือสำหรับคนที่ชอบกินครีมเยอะคือหนูจะใส่แบบแน่นมากเลยค่ะ
ใส่แน่นมาก
ใช่ฝอยทองนี่จัดเต็มตลอด
ก็คือยัดกระหน่ำลงไปเลย
ใช่ค่ะ
มาดูของรางวัลชิ้นนี้ดีกว่าผมคิดว่าน่าจะถูกใจคุณทั้งสองคนนะฮะ
ค่ะ
ของรางวัลมาครับ มา
อ๋อ
อุปกรณ์ โอ้
นี่คือวัตถุดิบทำขนมนะฮะเราจัดมาให้ครบเลย มีทั้งแป้งสาลีแป้งอเนกประสงค์นะฮะ
ค่ะ
มี ข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้านะครับผมยังมีอันนี้ลูกเกดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีน้ำตาลอีกนะครับแล้วก็มีไข่ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
คิดว่าวัตถุดิบพวกนี้เนี่ย เอาไปขายได้นานไหมเอาไปทำ
โอ้ก็ได้เป็นเดือนอยู่นะคะพูดถึง
ได้นานอยู่เนาะ
ได้นานอยู่นะคะ
นะฮะถ้าได้ไปเนี่ยถือว่าช่วยประหยัดต้นทุนไหม
ค่ะ
ช่วยได้เยอะครับ
ช่วยค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ถูกใจไหมฮะ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจ
ถูกใจเนาะแต่จริงๆผมว่าน้อยไปแค่นี้ยังไม่พอฮะ เอาเงินทุนไปเพิ่มอีก 5,000 บาท เผื่อมีลูกค้าดีๆจะซื้อวัตถุดิบเก็บมาไว้บ้านก่อนแล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆมีฝอยทองด้วยเอาละฮะหวังว่าของรางวัลนี้นะจะช่วยต่อยอดเพิ่มรายได้ให้พวกคุณนะ
ใช่เพราะมันต้องมีฝอยทองเงี้ยแล้วก็ซื้อ
แต่จะไปได้หรือเปล่าไม่รู้อยู่ที่คุณอ้อม มีอะไรอยากจะบอกคุณน้ำฝน
ทำได้อยู่แล้วรู้ใจเขาที่สุดอยู่แล้ว จริง โอ้ย
พร้อมนะ
ค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่ครับมา คุณอ้อมเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรักเลย ให้ภรรยาจริงไหมครับ
จริงครับ
คุณน้ำฝนว่าไง
เขาเป็นคนที่ไม่หวานเลยค่ะ ใช่ แล้วมาถึงจุดหนึ่งแล้วอยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า เฮ้ยเรายังเด็กอ่ะเราต้องการแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ต้องการอะไรต้องการอะไร
ฮะงุ้งงิ้งงุ้งอะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบว่า
คือต้องการความมุ้งมิ้งเนาะ
ฮะมีการคุยกันว่าแบบว่า ถ้าเต็งไม่เปลี่ยนตัวเองนะเต็งต้องเปลี่ยนเมียแล้วนะ
อุ้ย โอ้โห และนี่ก็คือ <laughs> ที่มาของคำถามข้อนี้ครับกับคำถามข้อที่2ถามว่า ภรรยาอยากให้คุณแสดงความรักแบบไหนมากที่สุด 1. กอดกันทุกวัน 2. จูบกันทุกคืน 3. บอกรักกันทุกเช้า หรือ 4. จูงมือกันตลอดเวลา10 วินาทีจับเวลาครับ ภรรยาอยากให้คุณแสดงความรักแบบไหนมากที่สุด กอดกันทุกวัน จูบกันทุกวันบอกรักกันทุกวันจูงมือกันตลอด ตอบครับ ตอบมาแล้วนะฮะคำถามข้อนี้ คุณจะตอบถูกหรือผิดครับ
ถูกสิจ๊ะ
ต้องการให้เขากอดทุกวัน
คือจริงๆ แสดงความรักมันคือการกอดเนี่ยมันเป็นการบอกทุกอย่างเลยค่ะพี่ สู้ๆนะ อยู่ข้างๆนะเอาใจช่วยนะอยู่ด้วยกันนะคือการกอดเนี่ยมันเป็นการบอกความรู้สึกทุกอย่างจริงค่ะพี่
คุณไม่ค่อยได้กอดเมียเหรอ
ไม่เป็นคนไม่หวานไม่ค่อยทำ จนเขามาพูดนี่แหละแล้วถ้าไม่ทำเนี่ยคือไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย ทะเลาะกันเลยแบบว่าเอ้ย
เปลี่ยนเมียเถอะ
ใช่ฮะ <chuckles>
ใช่ไหม ใช่ไหมถ้าไม่ทำเปลี่ยนเมียเถอะใช่
อา
ถ้า
ไหม
ใช่
ไม่เปลี่ยนตัวเองต้องเปลี่ยนเมียแล้วนะ
ใช่
ใช่
แสดง
แล้วอยู่บ้านมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะพี่อยู่บ้านมัน
ฮะอยู่บ้านมันไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่พูดกันหนูหรอก
แม่อยู่ในโทรทัศน์เอาใหญ่เลยนะคุณอ้อม คุณนี่เอาใหญ่เลยโชว์รักเมียใหญ่
ขยี้ขยี้ขยี้
ขยี้เก่ง
อืม
อาชีพเราอาชีพเรา
<laughs>
เท่ากับสะสมของรางวัลข้อนี้ไปได้ครับ เก็บไว้ตอนนี้มี2อย่างแล้วนะฮะเดี๋ยวไปต่อกับรางวัลข้อที่3เลยไหม
ครับ
ว่าจะเป็นอะไรของรางวัลมาครับ
คือลูกชาย
เป็นไง เป็นไง ของรางวัลชิ้นนี้คือตู้เย็น ทำไมถึงอยากได้คุณน้ำฝน
คือที่บ้านนะคะพี่ตู้เย็นหนูมีนะคะพี่ แต่มัน คือเล็กเล็กมากจริงๆค่ะเล็กเนี่ยค่ะ ใช่แล้วอย่างหนูอ่ะ คือแค่แช่น้ำก็เต็มแล้วแต่ของพวกแป้งฝอยทองที่เหลืออย่างเงี้ยหนูจะไม่มีที่แช่บางทีไม่มีที่แช่หนูก็เสียนะคะทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้จริงๆอยากได้มาก
คุณก็อยากได้ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
มันเป็นเหมือนต่อยอดธุรกิจตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วก็
เนาะ
ในครอบครัวด้วย
อะไรนะลูกไอติม
โอ้
เอากลับมา
โอ้ยเอากลับบ้านให้ได้
โห
อะไรนะอะไรนะ
กดดัน
เอากลับบ้านให้ได้ โอ้โห พ่อ
ครับ
อยู่ที่พ่อแล้วนะพ่อ
สบายแน่นอน
<laughs> พร้อมนะ
พร้อมครับ
ทำให้ได้
ครับ
เข้าประจำที่ครับ คำถามข้อนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องผลวิจัยนะฮะ ทาห้องนอนสีใดสามีภรรยาจะชวนกันทำการบ้านบ่อยที่สุด ห้องนอนคุณสีอะไร
สีขาวครับ
สีขาว ไม่มีในคำตอบ <laughs> มาข้อหนึ่งครับ สีม่วงครับ สีม่วงนะข้อสอง สีแดงฉูดฉาดร้อนแรงเลย นะฮะ ข้อสามสีฟ้า ฟ้าไปหมดหรือสีเหลือง
อ๋อ
ไม่มีสีขาวนะ
ไม่มีครับ
เป็นเพลนนะ จับเวลาครับ ลองใช้จินตนาการของคุณเองก็ได้ ว่าคุณคิดว่าห้องสีใดสามีภรรยาจะชวนกันทำการบ้านบ่อยที่สุด ตอบครับ ตอบมาแล้วนะฮะ คำถามข้อนี้ตอบถูกหรือผิดครับ ผิดครับ
สีแดงแน่เลย ทำไมอ่ะสีอะไร
ถ้าให้โอกาสอีกครั้งอยากจะตอบสีอะไร
สีม่วง
สีม่วง
ถ้าตอบอีกทีคือสีม่วงใช่เพราะว่าจากผลการวิจัยในประเทศอังกฤษนะฮะสำรวจคู่รัก 2,000 คู่พบว่าคู่รักที่นอนห้องสีม่วงเนี่ยจะทำการบ้านบ่อยที่สุดเลยเฉลี่ย 3.49 ครั้งต่อสัปดาห์นะ อันดับ 2 สีแดงนะฮะสีแดง 3.18 ครั้งต่อสัปดาห์ แสดงว่าข้อนี้ ไม่ได้ไปนะครับ เสียใจไหม
ต้องเก็บตังค์แล้วครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีที่คุณมาสู้เพื่อเมียนะครับถือโอกาสนี้แสดงความรักให้เธอรู้หน่อยว่าคุณรักเขา
จริงๆแล้วก็รักทุกวันแหละแต่เป็นคนไม่แสดงออก เขารักตัวเอง
รักแค่ไหน
รักเท่าเม็ดทรายถึงจะเม็ดเล็กแต่มีเยอะมาก
น่ารักมากเลยนะฮะ ตอนนี้มีอุปกรณ์ทำขนมเป็นไมโครโฟนกับลำโพงนะฮะสะสมไปก่อนนะครับเหลืออีกหนึ่งข้อต้องตอบให้ถูกตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับผม